กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่ครับก็จะมา รีวิวสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เลโก้ครับเป็นแบบเลโก้ เพิ่งมาใหม่เลยครับจากร้าน Pun pon ครับ นี่ครับป้ายละ สั่งกันได้เลยนะครับ นี่มีเลโก้มากมายครับแต่ตัวนี้จะมารีวิวนี่สนาม นี่ครับ งานสวยครับ เหมือนของแท้เลยครับ นี่ครับ สเตเดียมถอดได้นะครับเนี่ย เนี่ย สั่งได้ราคาถูกๆเลยครับ สามพันห้าร้อย เองครับ สามพันห้าร้อย ครับ มี สามพัน กว่าชิ้นครับนี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับข้างในภายในสโมสรเนี่ย เหมือนของแท้เลยครับเหมือนสนามจริงๆนะครับสวยมากเลยครับ แฟนคลับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไม่พลาดนะครับนี่ครับ สั่งซื้อกันได้เลยครับถูกๆเลยครับ นี่ครับ มีนี่ด้วยนะครับตำนานสามตำนานครับ สัญลักษณ์หน้าสนามครับ สวยมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งได้เลยนะครับ นี่ครับร้าน Pun pon ครับ สุดยอดครับ เลโก้สนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สั่งได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ